วันเข้าพรรษาหมายถึงวันที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้อธิษฐานอยู่ประจำวัดหรือเสนาสนะที่คุ้มแดดคุ้มฝนได้แห่งหนึ่ง ไม่ไปค้างแรมในที่อื่นตลอดสามเดือนในฤดูฝน ซึ่งวันเข้าพรรษาจะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยสาเหตุที่พระสงฆ์จะต้องอยู่จำพรรษานั้น เนื่องจากสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดให้พระสาวกอยู่จำพรรษา ภิกษุทั้งหลายจึงเดินทางเที่ยวจาริกไปทุกฤดู แม้ในฤดูฝนที่ชาวบ้านกำลังทำไร่ทำนา จึงได้ไปเหยียบย่ำข้าวกล้าและสัตว์เล็กๆนานาชนิด ทำให้ชาวบ้านพากันตำหนิติเตียน ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติพระวินัยให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนในฤดูฝน จึงเป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์ได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในวัด เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ด้วย ส่วนกิจกรรมวันเข้าพรรษาของพุทธศาสนิกชนได้แก่ การทำบุญตักบาตร ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายสังฆทาน งดดื่มสุราเป็นต้น เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ